มาทุกวันผึ้งน้อย จะเข้าให้ได้เลย นี่นะ ลูกเข้าไป มาทุกคืน ไม่หลับไม่นอน ก็เป็นผึ้งพันธุ์ที่แบบว่า เจอตามร้านขายขนมหวานนะ ร้านขายน้ำแข็งใสอะไรพวกเนี้ย ผึ้งจะชอบนะ พอเข้าไปแล้วหาทางออกไม่ได้ตอนเช้าก็ตายอยู่ในนั้นหลายครั้งแล้ว ไม่รู้หลงไฟอะไรนะ น่าจะหลงไฟอะไรสักอย่าง นี่นะ มืดก็โฟกัสลำบากอีก อ้าว ไปไหนละ